โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเล่น GTA V บนมือถือนะครับว่ามันเล่นยังไง มันต่อยังไง ส่วนตัวผมก็ใช้แบบเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ โอเคครับ มาคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ให้เล่นได้แบบนี้เลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าจะเล่นก็แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันต้องเสียตังค์นะครับ ประมาณ 53 บาทครับ ไม่แพงครับ นี่ก็จะเล่นได้ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีสอนเลยนะครับ โอเคครับ วิธีเล่นนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปนี้นะครับ มันชื่อว่า NetBoom นะครับ พอทุกคนโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้กดเปิดเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีมันถ้าใครเข้ามาแรกๆนะครับ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นให้ล็อกอินกับ Google นะครับ แนะนำให้เป็น Google กับบัญชี Gmail นะครับ Gmail ไหนก็ได้ครับ ง่ายๆครับ มันจะมีขึ้นมา พอล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับ นี่หน้านี้เกมก็เยอะแยะนะครับ เกม ก็ให้ทุกคนเข้าไปตรงที่ค้นหานะด้านบนนะ โอเค พอมาที่ค้นหาแล้วใช่ไหมก็พิมพ์ไปว่า GTA V นะครับ แป๊บนึงครับ โอเค นี่มันก็จะเจอแบบนี้นะครับ มันจะมี 4 อันนะครับ มันจะมี 4 ตัวนะครับ อันข้างบนน่ะ มันจะเป็นของ Epic อันข้างล่างจะเป็นของ Steam แต่แนะนำให้อันข้างล่างสุดนะ อันข้างล่างสุดมันจะเข้าเล่นได้เลย นี่ตัวนี้ครับ นี่เข้ามามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ มันจะมีปุ่มข้างล่างนะ นี่มันจะเขียนว่าเล่นเลยตอนนี้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะ มันจะให้ซื้อเป็นรายเดือนมั้ง เออ ประมาณนี้แหละ แต่ผมซื้อแค่ 53 บาทเองครับ เออ ตอนทุกคนเข้ามาใหม่นะ มันจะขึ้นให้ซื้อนะ แค่ 53 บาทเองนะ พอซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เล่นเลย มันจะขึ้นให้เล่นเลยครับ นี่ก็กดเล่นไปก็มันจะขึ้นแบบนี้ครับ นี่ต้องรอคิวครับ รอคิวตอนกลางคืนเนี่ย ผมเล่นตอนกลางคืนอะคิวเยอะครับ ประมาณ 35 คน แต่ที่จริงเรารอไม่ถึง 35 ครับ มันจะเร็วกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันบางคนเขาก็ออกไปก่อนเขารอไม่ไหวอะไรแบบนี้ เราก็จะเลยได้เล่นเร็วอะไม่ถึง 5 นาทีครับผม ถ้าคิวเยอะแบบนี้ผมการันตีครับ ไม่ถึง 5 นาทีได้เล่นแน่นอนครับ พอได้แล้วมันก็จะเด้งเข้าตัวเกมนะครับ มันจะเด้งเข้าอีกแบบนะครับ พอมันอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหม ถ้าใครมีเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ แนะนำให้เล่นกับเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ มันจะง่าย เล่นกับมือมันยากครับ มันเออครับ ผมแนะนำเป็นเมาส์คีย์บอร์ดดีกว่าครับ พอได้แล้วมันจะเข้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่มันเข้าเลยนะครับ โอเคครับ พอเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ มันก็จะเหมือน GTA บนคอมเลยครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเกมอันเดียวกันครับ ผมก็เล่นปกติครับ นี่ ก็คือเป็นฉาก story นะครับ ฉากนี้เราต้องผ่านฉากนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราใครเล่นแรกๆนะครับ นี่ก็จะนี่ไปธนาคารแล้วก็ขโมยเงินนะครับ แล้วก็หนีตำรวจอะไรแบบนี้นะครับ นี่ฉากนี้ก็มันอยู่นะครับ นี่ก็เล่นได้ปกติ โอ้โห โคตรโคตรมันเลยอะบอกเลยตอนฉากที่ยิงกับตำรวจอะโอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีมาสอนเรื่อยๆนะครับ แค่ 13 บาทเองครับ เล่นจุกๆเลยครับ นี่ส่วนเมาส์คีย์บอร์ดก็พิกัดอยู่ตะกร้าซ้ายล่างนะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้มือเล่น ผมแนะนำเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เล่นง่ายกว่าตั้งเยอะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ